สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนกฎหมายครอบครัวต่อ แต่รู้สึกว่าเนื้อหามันมีแต่เรื่องเทคนิคล้วนๆเลยนะ
จริงเหรอ เสียดายที่ไม่ได้เข้าเรียนเลย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าวันนี้พูดถึงเรื่องหลักๆอะไรบ้าง โทนเสียงเธอฟังดูอบอุ่นมากๆเลยนะเนี่ย
ได้เลย วันนี้อาจารย์เน้นหนักที่เรื่องผู้ปกครองกับบุตรบุญธรรมเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่องผู้ปกครองก่อนนะ คืออาจารย์ย้ำว่าความสำคัญของเขาคือมาจากการแต่งตั้งของศาลและสิทธิหน้าที่ก็เกิดตามนั้น เพื่อดูแลผู้เยาว์โดยยึดหลักสำคัญคือ ประโยชน์สูงสุดของเด็ก ซึ่งหลักนี้จะไปอยู่ในกฎหมายวิธีพิจารณาคดีครอบครัว ไม่ได้มีชัดเจนในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อ๋อ เน้นเรื่องการตั้งผู้ปกครองนี่เอง แล้วเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้หน้าที่ของผู้ปกครองมีอะไรบ้าง
มีเรื่องที่ละเอียดมากๆเลยนะ คือเมื่อเด็กบรรลุนิติภาวะแล้ว ความเป็นผู้ปกครองก็สิ้นสุดลง ผู้ปกครองต้องจัดการส่งมอบเอกสารและทรัพย์สินด้านการเงินทั้งหมดให้ผู้เยาว์ แถมถ้าผู้ปกครองค้างเงินใดๆไว้ ผู้ปกครองจะกลายเป็นลูกหนี้ และผู้เยาว์ที่บรรลุนิติภาวะแล้วจะกลายเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ด้วยนะ
โอ้โห มีสถานะเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เลยเหรอเนี่ย น่าสนใจมากเลย แล้วอาจารย์พูดถึงเคสจริงๆ ที่มีการถอดถอนอำนาจปกครองของพ่อแม่ไหม
พูดถึงอยู่ เรื่องที่เจอบ่อยคือการแย่งเด็กระหว่างพ่อแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายกับญาติ เช่น ย่าไม่ชอบสะใภ้ก็พยายามฟ้องถอดอำนาจปกครองของมารดา อาจารย์บอกว่าเดิมการถอดอำนาจปกครองบิดามารดาเป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าพ่อแม่ประพฤติชั่วร้ายแรง แต่ช่วงหลังมีแนวโน้มที่ศาลจะพิจารณาถอดอำนาจปกครองบิดามารดาบางส่วน แล้วตั้งญาติเป็นผู้ปกครองบางส่วนทำให้เด็กคนเดียวอาจมีผู้ใช้อำนาจปกครองหลายคน
การมีผู้ใช้อำนาจปกครองหลายคนนี่ฟังดูวุ่นวายในทางปฏิบัติเลยนะ
ใช่เลย อย่างกรณีที่เด็กต้องผ่าตัดรักษาพยาบาล หากอำนาจปกครองถูกแบ่งส่วนไปแล้ว ก็ต้องขอความยินยอมจากทั้งบิดามารดา และผู้ปกครองที่ศาลตั้งขึ้นไหม ซึ่งมันยังไม่มีความชัดเจนในทางปฏิบัติเลย อาจารย์ยังเสริมเรื่องการจัดการทรัพย์สินของผู้เยาว์ด้วยนะ คือการเอาเงินของผู้เยาว์ไปลงทุนเนี่ย กฎหมายกำหนดไว้เคร่งครัดมากในส่วนของผู้ปกครอง ซึ่งพ่อแม่ต้องนำบทบัญญัติของผู้ปกครองมาใช้โดยอนุโลม
แล้วการลงทุนแบบไหนที่กฎหมายอนุญาตให้ทำได้
กฎหมายค่อนข้าง conservative เลยนะ การนำเงินเด็กไปลงทุนจะต้องมีความมั่นคงสูงมาก เช่น การซื้อพันธบัตรของรัฐบาล การซื้อขายฝาก หรือจำนองอสังหาริมทรัพย์ที่ผู้เยาว์ได้เปรียบมาก หรือการฝากประจำในธนาคารที่ได้รับอนุญาต ส่วนการลงทุนอื่นๆ เช่น ซื้อหุ้น ซื้ออะไร ต้องเป็นการลงทุนที่ศาลอนุญาตเป็นพิเศษ ตามปพพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสี่ วงเล็บ สี่
แสดงว่าถ้าพ่อแม่เอาเงินลูกไปลงหุ้นโดยไม่ได้ขอศาลก็อาจจะถูกถอนอำนาจปกครองส่วนการจัดการทรัพย์สินได้สิ
ใช่เลย อาจารย์บอกว่าแม้บทบัญญัติที่กำหนดการลงทุน มันไปอยู่ในส่วนของผู้ปกครองม หนึ่งห้าเก้าแปดทับสี่ แต่พ่อแม่ก็ต้องใช้โดยอนุโลม ซึ่งบิดามารดาส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ
น่าคิดตามมาก แล้วเรื่องที่น่าสนใจอื่น ๆ ในส่วนของผู้ปกครองมีอีกไหม
มีเพื่อนถามถึงประเด็นทางจิตวิทยาที่เรียกว่า parental alienation syndrome คือการที่พ่อหรือแม่ฝ่ายหนึ่ง พยายามสร้างความเกลียดชังให้อีกฝ่ายกับบุตร อาจารย์บอกว่านักจิตวิทยาและสหวิชาชีพในศาลเยาวชน จะคุ้นเคยกับศัพท์นี้ดี แต่ในทางกฎหมายศาลจะมองประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นหลัก แม้พ่อที่ถูกลูกเกลียดอาจจะเป็นคนดี แต่ถ้าเด็กมีความสุขที่จะอยู่กับแม่มากกว่าศาลก็อาจจะให้เด็กอยู่กับแม่ และยังไม่ชัดเจนว่าพ่อที่ถูกใส่ไฟนั้น จะเรียกค่าเสียหายจากการหมิ่นประมาทหรือค่าทำขวัญจากอีกฝ่ายได้หรือไม่
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนระหว่างกฎหมายกับสภาพความจริงมาก ๆ เลยนะ
คราวนี้มาต่อเรื่องบุตรบุญธรรม adoption กันนะ การรับบุตรบุญธรรมจะสมบูรณ์เมื่อมีการจดทะเบียนตามกฎหมาย
มีเงื่อนไขอายุอะไรบ้างไหม
มีนะ ผู้รับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี และต้องมีอายุแก่กว่าผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย สิบห้า ปี ตามปพพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสิบเก้า
แล้วเรื่องความยินยอมล่ะ
สำคัญเลย ถ้าผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ต้องได้รับความยินยอมจากผู้นั้นด้วย ตามปปพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับยี่สิบ และถ้าเป็นการรับผู้เยาว์ก็ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาผู้มีอำนาจปกครอง นอกจากนี้ทั้งผู้รับและผู้จะเป็นบุตรบุญธรรม ถ้ามีคู่สมรสอยู่ ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อน การรับบุตรบุญธรรมจึงจะสมบูรณ์ ตามปปพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับยี่สิบห้า
ถ้าขาดความยินยอมจากคู่สมรสล่ะ
การรับบุตรบุญธรรมนั้นจะไม่สมบูรณ์ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาการรับมรดกในภายหลังได้ นอกจากนี้ยังมีกรณีที่พ่อแม่ไม่ให้ความยินยอมโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร และเป็นปฏิปักษ์ต่อสวัสดิการของเด็ก ผู้รับบุตรบุญธรรม หรืออัยการสามารถร้องขอต่อศาลให้อนุญาตแทนการให้ความยินยอมได้ ตามมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับยี่สิบเอ็ด วรรคสอง
แล้วสถานะของบุตรบุญธรรมในไทยเป็นยังไง เขาตัดขาดจากครอบครัวเดิมเลยไหม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลย กฎหมายไทยใช้ระบบไม่ตัดสาย หรือว่า adoption without cutting ties คือบุตรบุญธรรม ย่อมมีฐานะอย่างเดียวกับบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้รับบุตรบุญธรรม แต่ไม่สูญสิทธิ์และหน้าที่ในครอบครัวที่ได้กำเนิดมา ตามปพพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับยี่สิบแปด นั่นหมายความว่าเด็กยังมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่โดยกำเนิดอยู่
ถ้าอย่างนั้นเรื่องมรดกจะเป็นยังไงตรัน
บุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกจากพ่อแม่บุญธรรมได้เหมือนบุตรชอบด้วยกฎหมาย แต่มีข้อจำกัดที่เขียนไว้ชัดเจนในปพพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับยี่สิบเก ว่าผู้รับบุตรบุญธรรม คือพ่อแม่บุญธรรม ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของบุตรบุญธรรม กฎหมายเขียนแบบนี้เพื่อป้องกัน ไม่ให้ผู้รับบุตรบุญธรรมหวังผลประโยชน์จากทรัพย์สินเด็ก
แล้วถ้าบุตรบุญธรรมตายก่อน โดยที่ไม่มีคู่สมรสและผู้สืบสันดานคือลูก ทรัพย์สินที่พ่อแม่บุญธรรมเคยให้ไปจะกลับไปหาครอบครัวเดิมของเด็กงั้นเหรอ
ใช่ ซึ่งอาจไม่ยุติธรรม ดังนั้นปพพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสามสิบ จึงกำหนดว่า หากบุตรบุญธรรมตายโดยไม่มีคู่สมรสและผู้สืบสันดาน คือลูก ผู้รับบุตรบุญธรรม คือพ่อแม่บุญธรรม สามารถเรียกร้องเอาทรัพย์สินที่ตนได้ให้แก่บุตรบุญธรรม คืนได้จากกองมรดก เท่าที่ทรัพย์สินนั้นยังคงอยู่
โอ้ มีทางออกให้ในกรณีนี้ด้วยนะ แล้วเรื่องการเลิกรับบุตรบุญธรรมล่ะ ทำได้ง่ายไหม
ทำได้ สอง วิธีหลักๆ คือ หนึ่ง การตกลงกัน ถ้าบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็เลิกโดยการตกลงและจดทะเบียนได้ง่ายๆ แต่ถ้ายังเป็นผู้เยาว์ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาเดิม หรือผู้มีอำนาจปกครอง และถ้าผู้เยาว์อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ต้องได้รับความยินยอมจากตัวเด็กด้วย ตามปพพมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสามสิบเอ็ด
แล้วถ้าเลิกรับบุตรบุญธรรมแล้วทรัพย์สินที่เคยโอนให้ไปจะเรียกคืนได้ไหม
อาจารย์บอกว่าการเรียกคืนทรัพย์สินนั้นไม่เหมือนการแบ่งสินรมัตในกรณีหย่า แต่จะต้องใช้หลักการเรียกคืนเพราะเหตุเนรคุณ ตามกฎหมายลักษณะการให้ในปพพซึ่งมีเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนด เช่น มีการหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรง หรือไม่ให้การอุปการะเลี้ยงดูทั้งที่สามารถทำได้
เข้าใจแล้ว นี่เป็นภาพรวมที่ละเอียดมากๆเลยนะ ขอบคุณมากนะที่สรุปให้ฟัง เหมือนการเรียนเรื่องครอบครัวในไทยนี้ต้องดูทั้งปพพและกฎหมายพิเศษอื่นๆประกอบกันเสมอเลยจริงๆนะ
ใช่เลย เหมือนกับเป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนหน่อยนะ แต่ก็สนุกดีนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราไปทบทวนกรณีศึกษาในห้องกันต่อ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ลอยกระทงอย่างมีความสุขนะ
ขอบคุณมากนะ ขอให้เธอมีความสุขกับวันลอยกระทงเช่นกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะคะ